วัสดีครับพบกับผม Line Ranger part ที่ ยี่สิบ นะครับ วันนี้ผมก็จะมาลองเล่น Endless Golden Desert นะครับ หรือว่านาฬิกาที่ไร้สิ้นสุดนะครับ ทุยทะเลทราย ทะเลทรายสีทองที่ไร้สิ้นสุดนะครับ ผมก็จะลองเล่นนะครับ ไม่ใช่เล่นนะครับ ลองนะครับ ลองเล่นนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ซุป ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเรามาดูแผนที่ด่านกันก่อนนะครับ แผนที่ด่านนะครับจะมีแร่ธนู แล้วก็ป้อม ป้อมป้อมเลยวะเขาเรียกสีส้มอะป้อมเลยวะยังไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันเลยครับว่าโอเคไหม มันยากเกินไปไหมผมจะได้ทนเล่นต่อไปนะครับไหนป้อมเนี้ย ป้อมน้ำเมาก็โอเคยากเกินว่ะครับ ยากกว่าอันที่แล้วด้วย ไม่เป็นไรครับรอผมได้แซนเด็กรอผมได้แซนเด็กแว้นก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรหรอก อันนี้แค่ลองเล่นผมไม่ผมไม่ทำผมไม่กระทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวคราวนี้ผมผมมาหาอันนี้ดีกว่า มาหาเชอร์รี่นะครับ ให้ให้ฮันนี่หนึ่งอันนะครับ ดูซิว่าจะทำได้ไปสำเร็จไหม มั้งขอดู ผมจะนับหนึ่งถึงห้าเหมือนเดิมนะครับ ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มีได้ลองตัวเนี้ย เป็นไงวะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่ได้เชอรี่ก็ไม่เป็นไรครับ แต่ขอให้ได้ลอนตัวเนี้ย เจนเทิลแมน รอนสุภาพบุรุษ ไม่รู้ครับ จะได้รอนแบบไหนก็แล้วแต่ โห ดูตี โห ดีว่ะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเรียกสองตัวครับ แค่สองตัวนี้นะครับ มันจะออก skill ไหมเนี่ย โห ออกทั้งสองตัวเลยครับ โอ้โห ตายไปหนึ่ง ต่อไปครับก็จะเป็นตัว Thunder First Day แล้วก็ Saucer หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ชึบ โอเคครับ ตอนนี้อัพ First Day Honey ได้ละ คราวนี้ก็เหลือตัว Monster นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นด่านสามดูซิว่าตาที่สามนะครับ จะได้จังใด จะได้อะไรนะครับ เออ one more time อัพอะไรให้เต็มดีกว่า อ่า เรียก เรียกตัว เรียกตัว โอ้โห โห ตัวนี้แม่ง โอ้โห เยอะว่ะ โคตรเยอะเลยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หลาย หลายอันแหละ หลายผลแล้วเนี่ย อยากกิน อยากขายยังเลย มีเยอะมากเลย ตัวเนี้ย อันนี้ โอ้โห โอเค มีตัวที่ มวยไทย มวยไทยไปแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเรามาเล่นด่านนี้ Ice Temple of Twilight นะครับ มีป้อมส้มสามอันนะครับ ผมจะเรียกมันว่าป้อมส้มแล้วกันนะครับ มันดูเท่ดี ตื่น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  เดี๋ยวรอให้มันยึดป้อมสองก่อนนะครับ แล้วก็ไล่มันไป ภารกิจครับ ต้องต้องยึดป้อมให้เหลือสอง สี่ถึงสสี่ครับ ไม่ใช่ครับ ต้องยึดป้อมให้สำเร็จครับตอนนี้ ไม่ต้องใช้โล่แล้วล่ะ มันเริ่มง่ายแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สตรอเบอรี่โรลเค้ก ไม่เอาเลยอะ โอเคครับก็ อุ้ยอันนี้ห้าอัน อัพโคนี่ลายเสือ อัพ ไรเดอร์เอ็ดเวิร์ด ซองเตอร์โคนี่เยลโล่เรโคดวาดยัง โอเคครับมากันต่อนะครับดูซิว่าตาที่สองเนี่ยจะได้อะไร จะได้จั่งใดนะครับ หลักสูตรเดิมนะครับ ผมต้องอัพความเร็วแล้วดิ ความเร็วมันช้ามากเลย ไปพัดไป เสร็จแล้วรอให้มันเดินครับ ภารกิจครับต้องต้องยึดป้อมทั้งหมดนะครับ แล้วก็ต้องจาก จากกลายเป็นกองให้เหลือเศษนิดเดียวครับ ตอนนี้เหลือเศษนิดเดียวแล้วนะครับโอเคครับ ถือว่าพอใจครับ เพราะว่าเหลือแค่นี้ยังไงก็จัดการหมดเลยแล้วนะครับ ผมเล็งตัวพเนจรนะครับพเนจรเลือดเยอะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บริง <laughs> อันนี้ไม่อยากได้อ่ะ อยากเอาอันอื่น เอาองุ่นอ่ะ อยากได้ องุ่นไม่เคยได้อ่ะ มันอัพ yellow ได้ด้วยเหรอ อัพดุน อันนี้อัพอะไรเนี่ย เออ <laughs> ของนี่เอล เดี๋ยวนะแป๊บนึง โอเค มา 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 อ้าว กดไม่ติดชิบหาย เคลียร์ มากันต่อนะครับ เมื่อกี้เพิ่งไปอาบน้ำมานะครับ ก็กินข้าวเสร็จแล้วก็อาบน้ำเลยครับ อ่า เสร็จแล้วครับ ไป พัดไป ไปเลยลูก โอ้โห ปิ้วปิ้ว เข้า ดูซิว่าตาเนี้ยจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามา ดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้มาอีกแล้วว่าน่ารักอ่ะ ก็เก็บเอาไว้แล้วกันเนอะนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าอันเนี้ย อัพอะไรได้ Pink Lady Yellow Artist ไอไอแม่มดเนี่ย บับลี่เนี่ย First Day Hitman Honey แล้วอะไรเนี่ย ดี เจ Yellow Halloween Style เนี่ยอะไร Rocket Summer แล้วก็ Scout อ้าวทำไมค้างล่ะ โอเคครับ ก็ถือว่าทดลองเสร็จแล้ว ก็ก็ จะได้เห็นว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ใครใครที่ชอบนะครับ ก็กดไลค์กันด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ ใครที่อยากจะดูแบบติดตามต่อๆไปครับ ก็กด subscribe ได้เลยนะครับ ไม่มีการจำกัดที่ สุดท้ายนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ก็อย่าลืมไลค์ subscribe แล้วก็ แชร์ไปให้เพื่อนๆดูว่าอุ้ย แชร์ให้เพื่อนๆดูว่ามัน มันทดลองมันให้ออกความคิดเห็นนะว่ามันจะดีไม่ดีอย่างไร หรือจะให้ทำอะไรก็ได้อย่างไรนะครับ แต่ว่าเวกาบอลนี่ต้องพยายาม พยายามหน่อยนะครับเรือสี่สิบสามล้านเลยนะแก <laughs> โจมตีกลับมา ตัวนี้โจมตีเท่าไหร่เนี่ย นะครับ ก็ อย่าลืมแชร์ไปให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับ ก็ ก็เอาเป็นแค่นี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึง โอเคครับ ก็เอาเป็นแค่นี้ก่อนนะ โอเคครับ สวัสดีครับ